อร่อยด้วย
เราก็จะมา เอ่ออันนี้ก็คือน้ำแข็งกินเลย อันนี้ก็คือน้ำแข็งครับเป็นสีขาวนะ
อืมไม่ได้ยินเลยพูดอะไร
<laughs> แล้วเราก็ใส่ปีโป้เข้าไปเป็นใส่สีอะไรก็ได้ถ้าเราอยากให้ น้ำเป็นสีอะไรก็ลองใส่เข้าไปนะ แต่มันจะเป็นอย่างเงี้ย เอาออกมาก็ เอ้ย โอเค มันก็เป็นอย่างนี้นะ ทำไมมันถึงเป็นสีแบบนี้ เฮ้ยน่ากินจริงๆเลย ปีโป้ก็กินได้นะ ถ้าเกิดว่าเราเอามาดมอะ
กับข้าวเข้ามาในห้องไปเลย
ดมก็หอมปีโป้อะ แต่กินมัน ไม่ได้รสชาติปีโป้ ก็ลอง ทำกันดู นะครับ
พ่อหาพระ
อาจจะขูดขูดปีโป้นิดหน่อย มันเปื้อนนะโอ้ย แป๊บนึงอยู่ที่ก่อน ต้องเอาเนื้อมาหั่นหั่นหั่นมันก็จะเป็นปีโป้นะคะ
ชื่ออะไรชื่อดม
ดมแปะเลยนะ ก็ใส่ปีโป้เข้าไป อาเม